ท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงกุ๊กไก่ เดี๋ยวรอบสุดท้าย
แล้วรอบสุดท้ายเกือบไม่ทัน
เดี๋ยวภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ลีลากัน อ่ะ
ภาษาอังกฤษ
Today it was exciting and it was very, very fun. Look at thing on. She dressed like a
สาวลาวแตงอ่อน
Lao dress.
Yeah.
So this is the last.
ป้า โอ้โหมาแล้ว เราจะขึ้นข้างบนกันนะพี่น้องนะ ป้า สบายดีพี่น้องนะครับบรรยากาศยามแรงๆเนี่ยอยู่ที่วัดอรุณบาวโบจะเดินทางไปเนี่ยฮะสาทรเด้อพี่น้องนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็น เดือนที่6นะฮะปีพ.ศ. 2567พี่น้องครับ โอ้โหเป็นยังไงกุ๊กไก่คนหลายวะน้อง
คนหลายขนาด
อันนี้กุ๊กไก่เด้อกุ๊กไก่
โดยสบายดีทุกคน
ป่ะ เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ป่ะกุ๊กไก่ ขอเข้าไป พี่ขอ
Finally.
ว้าว สาวลาวชุดลาว
ว้ายโอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันมงวัดอรุณแล้ว
ออกจากวัดอรุณจะมุ่งหน้าไปที่ ไอคอนสยามกุ๊กไก่เบิงกุ๊กไก่เรือสำราญคืองามแท้น้อง
ป๊าบ
ว้าว
รอบก่อนเขามาบ่ได้อยู่คำปานินไว้ ตอนรอบนั้นน่ะที่เขามาใส่สุดท้ายน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เห็น
แมนเขาบ่ได้เห็นแสงสีแบบนี้
เขากลับเร็วกว่านี้ อันนี้คือเรือรอบสุดท้ายเกือบ บ่มีเรือกลับ
ว้าวว้าวพี่น้องเอ๋ยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า แต่มากับแตงอ่อนแล้วก็มากับกุ๊กไก่ ชมความงามของเมืองไทย อันนี้เป็นป้อม วิชัยประสิทธิ์เด้เป็นป้อมด่านหน้าสมัยกรุงธนบุรี กองด่านที่1แล้วก็จะมีด่านที่2แล้วก็จะเป็นวัดอรุณ
เราจะลงท่าไหน
สาทร
สาทร
ฮอสลงสาทรเลยน้องเบิ่งเรือสำราญนี่ เอ้ย
เรือสำราญ อุ้ยอยากขึ้นเนาะ
สำบายดีพี่น้องทุกท่านเด้อมื้อนี้บาวโบเองก็ชื่อว่าได้มีโอกาสมานั่งเรืออีกแล้วนะฮะจาก ท่าเรือวัดอรุณนะฮะมุ่งหน้าไปที่สาทรนะครับมากับน้องตุ๊กไก่มากับน้องแตงอ่อนสาวลาวนะครับชุดลาวพี่น้องเอ้ยผ้าไหมลาวว้าว เป็นหยังคืออยากใส่ชุดลาวอุ้ยพี่น้องเอ้ยฝรั่งนะฮะทักทายโบกไม้โบกมือ นะฮะทักทายกันแล้วพี่น้องเนาะ โอ้โห ชุดงามเนี่ยพี่น้องฟังลาวเฮาได้เห็นนำเด้อไปมาพี่มาพี่เป็นหยังคืออยากใส่ชุดลาวมาเที่ยวไทย
อ๋อ ก็คือแบบว่าเหมือนเวลาคนลาวจะมักใส่ชุดลาวไปวัดจั่งซี้เนาะแล้วก็จะใส่ชุดลาวไป เขาเรียกอะไรอะไปงานดองจั่งซี้นะ
ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราแบบได้มีโอกาสแบบว่าใส่ชุดลาวมาเที่ยววัดอรุณซึ่งเป็นวัดที่แบบสวยงามมากๆเนาะแล้วก็ขึ้นชื่อด้วยการใส่ชุดไทยเที่ยววัดอรุณอย่างงี้เนาะก็ทุกคนก็คือ จะมาใส่ชุดไทยตรงนี้แล้วซึ่งตัวหนูก็ ชอบมากๆเลยชุดไทยแล้วก็มาได้ใส่หลายเทื่อแล้วในวัดอรุณแล้วซึ่งวันนี้ก็อยากใส่ชุดลาวในวัดอรุณว่าจะสวยขนาดไหนเห็นค่ะ
ก็แสดงว่าน้องแตงอ่อนใส่ชุดลาวแล้วก็มีคลิปวิดีโอทางช่องแตงอ่อนสาวลาวเป็นบ่
แม่นค่ะทางช่องแตงอ่อนสาวลาว
โอ้ยถ้าแบบนี้ FC อยากไปเบิ่งกับไปเบิ่งทางช่อง
แตงอ่อนสาวลาวแล้วก็มีเพจแตงอ่อนสาวลาวเหมือนกันเด้อ
ฝากในเด้อดูตามเด้อนะฮะใครอยากไปเบิ่งคลิปวิดีโอนะครับแตงอ่อนสาวลาวใส่ชุดลาวนะผ้าสิ้นลาวโอ้เขาวัดอรุณนะครับไปเบิ่งได้ที่ช่อง
แต่
YouTube แตงอ่อนสาวลาวแล้วก็เฟซบุ๊กเนาะแตงอ่อนสาวลาวคือกันเนี่ย ป้าน้องอุ้ยอันนี้
โอ๊ยสะพานพุทธอ๋อ
สะพานพุทธเด้
สะพานพุทธโอ๊ยมื้อนี้ที่จริงไปเรียนมื้อนี้ก็ได้เรียนเรื่องสะพานพุทธด้วยนะเพิ่นเว้าอยู่แล้วก็สะพาน
สะพานพระปกเกล้า
พระปกเกล้า
โอ้นี่นักท่องเที่ยวโบกไม้โบกมือเนี่ย
โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีมากบอกแล้ว
โอ้ยน้องกุ๊กไก่กันที่ว่า มากหลาย
แต่ว่าเหมือนจำได้ว่า สะพานพุทธนี้มันสามารถแบบเปิดได้ใช่ไหม
แม่น้องแม่สะพานพุทธสามารถยกขึ้นให้เรือลำใหญ่แล่นผ่านได้ได้น้อง
อุ๊ยอ้าวแล้วถ้าเรือลำใหญ่ผ่านได้แล้วตรงนี้ไม่ต้องยกนะอันนี้ยกไหม
อันนี้ก็มันจะสูงนะจะสูงนะสะพานพระปกเกล้าสูงนะ
อ๋อสูงอยู่แต่ว่าสะพานนั้นบ่สูงแม่นบ่
แม่เฮ็ดเพื่อเรือลำใหญ่เด้
อ๋อ
โอ้โหเห็นกุ๊กไก่ถ่ายรูปไปตอนนี้กุ๊กไก่ก็มากหลายเด้
ว้าว วิวงามเนาะแค่ราคา30
อันนี้สาวลาวกุ๊กไก่ได้เห็น
บาทบ่อ้าย อ๋อราคา30 บาทแต่ว่าได้วิวแบบหลักร้อยล้านเลยอะ
เออ
สวยงามอะ งาม ไปยิ้มหน่อย
นี่แหละคือความงามของประเทศไทยนะฮะนี่คือความภาคภูมิใจที่บาวโบเองได้มาเห็นและก็มาสัมผัสเนาะ น้องกุ๊กไก่มาฟังนี่แน่น้องกุ๊กไก่ ตา เป็นจังไดงามบ่
ไป งามงามแฮงอากาศโคตรดีเลยไอ้บ่เย็นเวลา6:30แล้วกำลังสิ
น้องกุ๊กไก่บ่มีหมู่บ่พามานำเนี่ย
บ่มี มาแต่น้ำแตงกับไอ้โบเนี่ยแหละ2-3รอบแล้ว <laughs> มีแต่เท่านี้
โอ้
ไปไหน
เพื่อนมีกันแค่สองสามคน
บ่มีคนคบติ
อันก็มีแต่ว่าอาจจะมักคนละสไตล์แบบนี้นะแบบ เขาก็บ่ค่อยสิมา
บางทีการที่มีเพื่อนก็เขาเรียกอะไรบ่จำเป็นต้องมีเยอะนะเพราะว่าถ้าที่ไม่เยอะก็บ่มีให้คบ
ประมาณนั้นมีหลายก็มีให้คบแต่มีหน่อยก็ดี
แม่น เน้นคุณภาพ
คิดจั่งใดจึงอยากมานั่งเรือจุดนี้
โอ๊ยวิวสวยเห็นบ่วิวหลักล้านเนี่ยเห็นมุมสวยๆถ่ายรูปสวยๆเนาะ ซึ่งต่างชาติเขาก็มาชื่นชอบเนาะ
กินลมชมวิว
กินลมชมวิวในราคาแค่30
อากาศ
บาท
เออ
วิวสวยขนาดนี้หาได้อยู่ไส
หาได้อยู่กรุงเทพ
อันนี้คือ30 บาทนี่ถ้า100น้องคิดว่าคุ้มบ่
100ก็คุ้มนะ ถ้าวิวขนาด
สิไปได้ได้ไกลกว่านี้แม่นบ่
ไปฮอดท่าเรือเอเชียทิก
เอเชียทิกอ๋อเอเชียทิกก็เป็นชิงช้าสวรรค์นั่นไงเธอ
อยู่ไส
อื
บ่เคยไป
ม
เฮ้ยจริงเหรอ
บ่รู้ ไม่เคยไป
อ้าว ที่จริงฉันอยากลองขึ้นไปชิงช้าสวรรค์มากเลยอะ
คือชิงช้าสวรรค์ก็จะประมาณ500 บาทหรือ250อ้ายบ่แน่ใจเด้อชิงช้าสวรรค์ติดแอร์
ติดแอร์
อืม
แพงมาก
ไม่น่าบ่หนาวบ่
ก็ติดแอร์ก็คือเป็นชิงช้าสวรรค์ที่แบบว่า งามเด้อลังการนะ
อืม
มองไปข้างหน้าจะเห็นตึกเด้
กรุงเทพมหานครแล้วก็มี
ตึก
แมคโดเนียวอเตอร์คอร์ตอันนี้แมคโดเนียวอเตอร์คอร์ตตอนนี้
อันไหนนะที่เราขึ้นไปอ่ะ
เป็นสูงอันดับที่สี่แล้วใช่ไหมหรือว่าอันดับ
อันดับที่หนึ่งนะ
ไม่มันจะเป็นอันดับหนึ่งหนูขึ้นหนูเห็นมันเปลี่ยนแล้วนะมันเปลี่ยนอันแบงคอกเหรอ้
โอ
ใช่ไหม
น้องแตงอ่อนรู้จริงเด้ว่าโอ้แม่นน้องแม่นอาจจะแม่นเด้อ
ใช่ไหม แบงคอก แล้วก็ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครตอนนี้น่าจะอยู่ที่อันดับ สี่หรือเอ้ยสามปะหรือว่าสี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนสี่
อ้ายก็บ่แน่ใจ
เดี๋ยวนะลองไป search ดูก่อน
กุ๊กไก่อาจจะบ่เห็น ห้างไอคอนสยามยามค่ำๆแบบนี้แม่นบ่
ยามค่ำๆบ่เคยมารอบก่อนแต่เรามาอันเว้นกว่านี้ยังบ่ได้มีไฟได้อิหยังแบบนี้ซ้ำก็เลย พลาดโอกาสนั้น <laughs>
อยากให้น้องลองเบิ่งตอนนี้จะเห็นไฟ
จริงเหรอเธอเธอบ่เคย
อลังการขนาดนี้เด้
เธอกูใกล้เธอบ่เคยเห็นจริงเหรอ
เหมือนเรามาช่วงก่อนปะ
เอาไม่เอาไอ
แต่เรามาเว้นก่อนนั้นอะ
ไอคอนสยามเธอยังบ่เคยเห็นเหรอ
เราเคยมาแต่ว่าบ่ได้อยู่ค่ำปานนี้หรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าเขาเธอบ่เคยเห็นกลางคืนใช่ไหม
ไม่ข้างในที่ถึงไอ้ฟ้าฟ้าหรืออะไรนี่ยังไม่เคยขึ้นไปแต่ใช่ตอนมาตอนแรกเข้าไปแค่เดินเดินเพราะว่าตอนนั้นวันนั้นที่เรามาคนเยอะแล้วก็เรากลับเร็วกว่านี้
จริงเหรอ เอาเหรอ อ๋อ
เร็วกว่านี้นี่คือเรือรอบสุดท้ายตอนนั้นเรามายังคนเยอะแล้วก็ยังมีเรือใช่แล้วช่วงนั้นเป็นคริสต์มาสปะ มันยังมีต้นคริสต์มาสอยู่อ่ะ
น่าจะเป็นไปได้นะ
ใช่เพราะว่าช่วงต้นเดือนกุมภา
ตอนที่เราจะใส่ชุดไทยนะใช่ไหม
ใช่ที่เรา
พาดพาดพาดชุดไทยอ๋อ
ปะ ใช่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  แม่
แบบของประเทศไทย
และก็คือตอนนี้นะฮะบาวโบเองก็ถือว่าจะ ได้เห็นและก็สัมผัสนะฮะ บ่แม่นบาวโบนะฮะพร้อมนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือนะฮะ และก็น้องกุ๊กไก่และก็น้องแตงอ่อนเด้ มาสัมผัสกับความงามความศรีวิไล
เหมือนเรามาตอนนั้นแค่เดินผ่านกันเฉย
และตอนนี้นะฮะกุ๊กไก่จะได้เห็นนะครับอาจจะบ่ ชัดเจนเนาะพี่น้องแต่ว่าจะเห็นไฟนะฮะสีทองนะครับคือห้างสีทอง ว้าว
ใช่เคยเห็นแต่แค่บริเวณข้างนอกเนี้ย ไม่เลยตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นก็เดียวว่าจำได้แล้วเราเดินเข้าไปข้างในเดินไปแล้วก็เดินออกแล้วก็กลับเลย อ๋อ แล้วก็
แล้วก็เจอคนนั้นใช่ไหมที่แบบ
คือตอนนี้กุ๊กไก่กับแตงออนกับเก็บบันทึกภาพไว้ดีนะฮะ สาวลาวนะครับสาวลาว ในเมืองกรุงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เลิกเวียกเลิกงานแล้วก็ เดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศของห้างเมืองไทยนะฮะ โอ้นะฮะ คือห้างเลยเนาะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวเนี่ย โบกไม้โบกมือทักทาย อันนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่จะรอลงเรือนะครับ ว้าว ชาวต่างชาติก็ถือว่าอึ้งเนาะพี่น้องอึ้งกับความงามและกับความอลังการของห้าง ไอคอนสยามเมืองไทยนะครับ ไม่มีมารยาทเลยคนนี้
แสง
เป็นยังไง
แสงมันสะท้อนอ่ะได้ไหมสะท้อนไหม
ชุดลาวกับ บรรยากาศความศรีวิไลนะครับบน ห้างใหญ่ไอคอนสยามย่านเจริญนคร
อ๋อแต่ก็ได้สวยเดี๋ยวไปปรับแสงเอาสวยได้อยู่เลยไปปรับแสงเอา
กุ๊กไก่แตกต่างกันบ่กับที่มามื้อนั้น
ต่าง เพราะว่าช่วงนั้นเรามามันปีใหม่หรือหลังปีใหม่หน่อยหนึงมันว่ายังมีต้นคริสต์มาสยังมีหยัง
แต่ก็ถือว่าคึกคืนคือเก่าคนหลายกว่าเก่า
บ่ด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนนั้นเรามาแค่เข้าไปในเดินเดินแล้วก็กลับเลยแมันบ่ แต่ยังเว้นก็นี้แต่ตอนนี้คือประมาณเวลากำลังจะทุ่มหนึ่งทุกคนคือสวย เหลืองอ่ะแล้วเหมือนทอง <laughs> ดูสิแต่ยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนอยากลองขึ้นไปเดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะเป็นบาร์นะแล้วก็มีไฟแสงสีแล้วก็มีแบบ
พี่น้องเอ๋ยนะฮะสมใจบาวโบนะครับได้พาสาวลาวนะฮะหลายต่อหลายคนนะครับรวมทั้งตุ๊กไก่นะครับได้มาเห็นนะฮะ ก็บรรลังการตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งมุมมองมุมนี้นะครับห้างใหญ่ไอคอนสยามโอ้โหฝั่งนี้ก็จะมีเรือนะครับเรือสำราญ จะเห็นรถไฟนะรถไฟที่วิ่งข้ามน้ำเจ้าพระยา สำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ถือว่าจะ
รถไฟที่อันที่ไอถือไปค่ายตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ ถูกต้อง
เฮ้ยจริงเหรอ ลงสถานีนี่มัน
แม่น้องแมน จะเป็นสะพานตากสินจะมองเห็นรถไฟเหมือนวิ่งอยู่บนถนนนะ
จริงเหรอ
จริงเหมือนรถไฟวิ่งอยู่บนถนนแล้วก็จะเหมือนรถไฟที่วิ่งชนกันนะ
เรียกคนกันยังไงอะ
ก็เราจะเห็นรถไฟ
อ๋อไม่ถึง สวนทางกันนั่นสิเหรอ
ต้องจอดสวนทางกัน เห็นบอมุมนี่กุ๊กไก่รถไฟที่อยู่บนสะพานนะ
รถไฟตรงนั้นนะรถไฟสายสีทองที่วิ่งเข้าในห้างอ่ะเธอจะเห็นไหม เฮ้ยเธอยังไม่เคยนั่งใช่ไหม ไม่เธอต้องลงที่กรุงธนบุรีถ้าเธออยากมาไอคอนนะเธอลงที่กรุงธนบุรีแล้วก็ต่อรถสายสีทองที่กรุงธนบุรีแล้วมันก็จะมีกรุงธนบุรีมาที่เจริญนครก็คือเข้าในไอคอนสยามเลย จริงเหรอ ใช่ ข้างล่างอ่ะ ฮะเข้าในห้างก็ไม่ได้ห้างแบบข้างๆอ่ะสามารถเดินลงได้
นี่แหละคือสิ่งที่บาโบอยากให้พี่น้องนะฟังล่าฮอดได้เห็นเนาะพี่น้องความเจริญของประเทศไทยนะครับพาน้องกุ๊กไก่พาน้องแตงอ่อนนะครับมาเห็นความเจริญความศรีวิไลของประเทศไทย สำหรับคลิปนี้บาโบเองจะขออวยไปลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
ไอโบ
นี่
นั่นบอที่ไอว่าไอชิงซ่าชิงซ่าอย่างนะ
ถูกต้องเอเชียทีคนะฮะ ลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อพี่น้องนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
ที่แล้วที่เขามาพลาดเพราะว่าบ่ได้ฮู้ข้อมูลหรือว่าตอนนั้นมาตอนแรกอ่ะคือครั้งแรกที่มา บ่ได้สังเกตบ่ได้หยังเลยแล้วก็บ่ฮู้อยู่หม้องนั้นที่ไอบอกอ่ะ ไอเคยไปบ่
อายไปหลายเทื่อแล้ว
ม่วนบ่
ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นอลังการ
โอ้อยากไปลอง
คือจังห่างไอคอนสยามพุ่นเด้
โอ้ No.
เอาล่ะพี่น้องบ๊ายบายนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว